สวัสดีครับผมผมพาเขามาเบิ้งงูคือเก่านะครับเนาะ ลึกๆเลยพี่น้องเดี๋ยวผมเอาเข้าไปลึกๆนะครับ เห็นบ่นะครับ รูนี่ผมเคยเอาลงคลิปแล้วนะครับเนาะ แต่ว่าจะเอาไม่ให้เบิ่งนะครับ คลิปนี้ก็ เป็นลูกเก่าที่คาดว่าเป็นลูกของ สุนัขจิ้งจอกนะครับเนาะเป็นลูกของหมาสุนัขจิ้งจอกเพิ่นว่า ออกลูกไว้เพิ่นไปแล้วนะครับ ขอบคุณที่เขามาเบิ่งนะครับ คลิปก่อนหน้านี้ห้าหก เจ็ดพันครั้งนะครับเนาะนี่ก็เอามาให้เบิ่งนะอีกรอบหนึ่งนะ ที่เอามาขอบคุณเพิ่นนะครับ ที่เพิ่น เขาไปเบิ่งก่อนหน้านี้แล้วนะครับ นี่เพิ่นคาดว่าเพิ่นออกไปแล้วนะครับเนี่ย ออกไปแล้วครับผม ก็เป็นรูที่ขอบคุณหลายๆนะครับ รูที่ผู้คนเขามาเบิ่งเป็นพันนะครับเนาะ เอามาให้เบิ่งอีกรอบหนึงนะครับนี่เพิ่นออกไปแล้วครับผม ออกไปแล้วนะครับ ขอบคุณครับผม